ส่วนอีกกรณีที่แพทย์หญิงคนหนึ่งที่โรงพยาบาลนพิตำที่นครศรีธรรมราชที่คุณหมอเนี่ยพาแม่กับญาติไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ค่ะ อืม
แล้วก็ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบหาข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะย้อนความนิดนึงก็คือคุณหมอเนี่ยก็ได้ขอโทษประชาชนไปแล้วนะฮะแล้วคุณหมอบอกว่าทำไปโดยไม่ได้ตรึกตรองให้ดีแล้วหลังจากนั้นก็มีการถูกกระแสสังคมเนี่ยโจมตีก็เลยก่อนหน้านี้ตัดสินใจยื่นใบลาออกจากการเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลนพิตำแล้วล่าสุดก็ตัดสินใจระงับการลาออกและปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาลนพิตำต่อเพราะว่าโรงพยาบาลนพิตำเนี่ยคุณผู้ชมเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กมีคุณหมออยู่น้อยจำกัดนะฮะแล้วต้องดูแลประชาชนตอนนี้ที่ป่วยโควิดก็เยอะมากล่าสุดเช้าวันนี้ครับที่โรงพยาบาลนพิตำก็มีทางคุณสาธรหวังพัฒน์ซึ่งเป็นนายอำเภอนพิตำกับทางกำนันตำบลนพิตำเนี่ยมามอบกระเช้าให้กำลังใจกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพิตำนายแพทย์กฤษเพชรสำรวนนะฮะแล้วก็รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลด้วยอย่างที่บอกว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กจริงๆที่นี่เนี่ยมีแพทย์ทั้งหมดห้าคนฮะแต่ว่าคุณหมอห้าคนเนี่ยจะต้องมีแบ่งไปช่วยที่โรงพยาบาลบุษราคัมอยู่หนึ่งคนเพราะฉะนั้นเหลือสี่คนต้องรับผิดชอบคนในนพิตำเนี่ยถึง
ค่ะ ค่ะ
สามหมื่นสามพัน กว่าคนก็เลยอ่ะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นายอำเภอมาให้กำลังใจคุณหมอในโรงพยาบาลนะฮะส่วนคุณหมอแพทย์หญิงที่ตกเป็นข่าวเนี่ยวันนี้คุณหมอก็มาทำงานปกติครับแต่ว่าสังเกตแล้วแหมคุณหมอดูสภาพจิตใจช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแต่ว่าผอ.ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปละฮะก็จะต้องทำหน้าที่ต่อคือคุณหมอมีน้อยจริงๆ
อืม อืม